สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MiXMP Channel นะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ไม่ได้ทำคลิปมานานมากแล้ว ก็ตอนล่าสุดก็เป็นเกม Ragnarok นะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้มีโอกาสมาเล่นเกม Soul Land Advent of the Gods ครับ ก็ จะพามาดูครับใน1วันเนี่ยเราควรทำอะไรกันบ้างนะครับ ก็อย่างแรกก็เรื่องไหว้วานครับ ซึ่งผมเนี่ย ทำแม็กไว้3อันเลยนะครับ เพื่อจะรับ การ์ดที่เอาไว้สุ่มตัวละครนะครับ ก็มันจำเป็นไหมก็ เพื่อ เอาไว้สุ่มนะครับ ผมว่าจำเป็นนะ โอเค ต่อไปเลยก็ ต้องรอหมู่บ้านที่ราบสูงกับ หุบเขาน้ำแข็งไฟนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันยัง คูลดาวอยู่ เพราะว่าผมเล่นไปแล้ว เหลือประมาณ4นาที แล้วก็มาเล่นศึกวิญญาจารย์ 10 รอแล้วกันนะครับ ก็ทีมผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ดูเอานะครับ เนี่ยครับ ตารางอันดับผมได้ที่1นะครับ แล้วเราก็มาสังเวียน 55 กันต่อ ก็ตอนนี้ก็ผมก็อยู่ที่1นะครับ PVP เนี่ยเราสู้ได้5ครั้งต่อวันนะครับ แล้วก็ซื้อรอบได้เพิ่มได้ด้วย ต่อไปนะครับ แล้วก็ มากวาดล้างภูเขาไฟน้ำแข็งนะครับ ก็ต้องกวาดล้างทุกวันนะครับ quest จะได้ผ่านนะครับ แล้วก็ได้เป็นเศษเอาไว้ up skill นะครับ ต่อไปก็หมู่บ้านที่ราบสูงนะครับ ก็กวาดล้างเช่นเดียวกัน โอเค อันนี้ก็จะได้อุปกรณ์แล้วก็หินพวกตีบวกนะครับ ต่อไปก็มาสังหารอสูรวิญญาณนะครับ 3 ครั้งนะครับ เพื่อจะได้ผ่าน quest นะครับ ผมก็เล่นกวาดล้างเอาเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ พลังเยอะครับ อยู่ 93,000 ปีแล้วครับ เลเวลที่ 2,071 นะครับ ก็กวาดไป3ครั้งแล้วครับ โอ้โห ได้ 90,000 เลยครับ ดวงดีมากครับ โอเค อีกครั้งหนึ่งครับ เป็นตั๊กแตนดีกว่าครับ โอ้ 58,000นะยังเหลืออีก3รอบ เอาไปให้หมดเลย ดวงไม่มาครับ โอ้โห 73,000 อยากได้ 90,000 ครับ โอ้โห โอเค ไม่เป็นไรครับ ต่อไปนะครับ แล้วก็มารับของจากกิจกรรมไหว้วานนะครับ เรารับ3ครั้งก็จะผ่าน quest นะครับ โอเค เรียบร้อย ต่อไปเราก็มารับลายแทงนะครับ โอเค แล้วก็เดินขึ้นไปอีกนิดนึงครับ โอเค แล้วก็เจอของเราหน้าของเราครับ ยืนตั้งงานอยู่ครับ ที่หนึ่งของเซิร์ฟนะครับ ตอนนี้ แล้วก็ขอพรไปเลยครับ100เพชร โอเค ขอพรไปเลยครับ3คนเลยครับ ได้ของดีอยู่นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ต่อไปนะครับ เราก็มาดู ที่ภารกิจของเราครับ ที่เราทำไว้นะครับ เราก็รับทั้งหมดไปก่อนเลยครับ โอเค แล้วเราก็ มาดูมั่งครับว่าเราเหลืออะไรมั่ง สำเร็จอสูรโจมตีครับ แล้วเรากดไปเลยครับ ซึ่งก่อนจะไปเนี่ย เรามากดที่อสูรนี้นะครับ เหลือเวลา 11 นาทีครับ ไปสร้างทีมมันก่อน เราก็เชิญเพื่อนเรามาครับ ผมก็มีคนเล่นประจำอยู่นะครับ เป็นคนดันวงแหวนด้วยกันครับ น้องพงษ์นะครับ ก็ ตีอสูรเนี่ย2รอบนะครับ เราก็จะผ่าน ตอนนี้ได้3ดาวแล้วครับ กับ2ดาวครับ เมื่อผ่านแล้วก็มารับกิจกรรมครับ ได้ของรางวัลเช่นเคย ต่อไปเนี่ยเป็นการหลอกกระดูกวิญญาณนะครับ ก่อนหลอกกระดูกวิญญาณเนี่ยเราก็มาฝึกจำลองกันก่อนนะครับ ก็จะรับรางวัลได้1ครั้งนะครับ ต่อวันฟรีนะครับ โอเค แล้วเราก็ต่อสู้ด่วนได้อีก1ครั้งนะครับ ฟรีครับ ต่อวัน แล้วผมก็จะซื้อเพิ่มนะครับ กดไปเลย ซื้อรัวๆ ซื้อรัวๆเข้าไป100เพชร อีก100เพชร โอเค พอถึง200เพชรเนี่ยก็พอก่อนนะครับ เปลืองนะครับ แต่คนมีตังก็ซื้อได้นะครับ แต่ผมจะซื้อแค่นี้พอ โอเค พอเรากวาดล้างอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาดูพวกออฟหลัก ออฟรอง ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ หาใส่ก่อนนะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วครับ เราก็มาหลอมกันครับ ก็กดใส่ด่วนหลอมไปเลยครับ เราก็ดูไอ้นี่ที่เราได้มานะครับ พวกออฟนะครับ ว่าเราต้องการหรือเปล่า อันนี้เราต้องการหรือเปล่า ถ้าเราต้องการเนี่ยเราก็เข้าไปเปลี่ยนก่อนนะครับ ก็หาตัวที่เราจะเปลี่ยนนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนแล้วเนี่ยเราก็ไปหลอมกระดูกกันต่อจนหมดนะครับทำซ้ำๆอย่างนี้ทุกวันนะครับ ต่อไปเนี่ยเราก็จะมาหลอม วงแหวนวิญญาณกันครับ สลายเป็น กดคลิกค้างแล้วลากเอาเลยได้นะครับเพื่อความสะดวกรวดเร็วครับสำหรับคนที่เล่นในคอมนะครับ จะไม่ต้องจิ้มทีละอันนะครับ ก็ยืนยันสลายไปเลยครับ ก็ดูให้แน่ใจนะครับเผื่อเรา ผิดวงไปเผื่อเราใช้ในซวยเลยนะครับ โอเค ต่อไปนะครับก็มารับทั้งหมดเหมือนเดิม แพ็คเด้งอีกแล้ว ก็ เหลืออะไรมั่ง อันนี้เรารับไปก่อนนะครับ ทำครบ10ภารกิจ มอบหัวใจ เรากดมอบทั้งหมดไปเลย เรียบร้อย ก็รับเหมือนเดิม ต่อไปเราทำอะไรดินแดนลับ ตอนนี้ผมติดอยู่นะครับ ด่าน68ด่านที่10นะครับ ตอนนี้ได้4ดาวแดงนะครับอุปกรณ์นะครับผมก็กวาดล้างไปก่อนเลยครับ โอ้โห ได้3ดาว3ดาวอีกแล้ว ขอ4ดาวได้ไหม ขอ4ดาว อันสุดท้ายมาโอ้โหได้3ดาว โอเค ไม่เป็นไรครับ โอเคเสร็จแล้ว ก็รับเหมือนเดิม ตอนนี้เลย2อัน ไปซื้อของนะครับ เดี๋ยวเรารับได้ฟรี1ครั้งนะครับต่อวันนะครับตรงนี้ครับอย่าลืมมารับนะครับ อีกอันหนึ่งเราซื้ออะไรก็ได้ครับ ส่วนมากผมเนี่ยจะซื้อเป็นลูกแก้วปราณวิญญาณเนี่ยครับ เพื่อไป up skill ครับปลดล็อก up skill นะครับ อีกอันนึงเนี่ยผมจะซื้อเป็นผลึกวิญญาณนะครับ มันจะออกมา ที่ลดราคานี่เหมือนกันนะครับ เราก็มาดูของเผื่อมันแพงมันถูกยังไงเผื่อเราต้องการแล้วก็ซื้อได้ครับตรงนี้ ส่วนมากมันจะลดราคา ส่วนมากผมจะซื้อที่เงินธรรมดามากกว่านะครับ พวกเพชรเนี่ยผมจะเก็บเอาไว้นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับตรงนี้เราก็มากดรับกัน ส่วนต่อสู้วิธียานนักสู้เลยครับ ผมก็ติดอยู่ด่าน 40/7 นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ผ่านเลยครับ เราก็ ทิ้งเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน เนี่ยนะครับทีมผม ก็ประมาณนี้ ลองเข้าไปดูสักรอบละกันละครับ โอเค ลุย เนี่ยครับ เข้ามาครับ โอ้โห ตัวปัญหาคือจูจูชิงนะครับ ตานี้ ไอ้ด่านนี้มันหินมากครับ โอ้โห ปักเป้าเราก็ damage ไม่พอนะครับ ปิด damage เขาไม่ได้ครับ เท่าพิษเราก็ stun ว่าวตลอดครับ แชมป์ว่าวไปเลยครับตัวนี้ แล้วก็แพ้ไปตามระเบียบ เรียบร้อยครับ โอเคครับไม่เป็นไรครับ มันติดก็เอาไว้ก่อนนะครับ เราไปทำอย่างอื่นก่อนนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว เหลืออันเดียวก็ช่างมันนะครับ ต่อมาแล้วก็มาดูรางวัลชำนาญนะครับ เนี่ยผมซื้อแพ็คไว้นะครับ อยากได้ถึง100เลเวล100จริงๆครับ ได้หินทิพย์ครับ กดรับทั้งหมดไปเลยครับ ตอนนี้ถึงเวล97แล้ว ของก็ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ของขวัญรายวันแล้วก็กดรับไปเลยครับ โอเค แล้วก็เข้าโบนัสต่อครับ โบนัสนี้ผมก็ซื้อไว้เหมือนกันนะครับ เราก็รับได้3ครั้งเลย วันนี้ได้ตุ๊กปอด้วยครับ เท่าพิษครับ ตัวนี้เป็นตัวที่6นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ดาวผมก็เพิ่ม พลังผมก็เพิ่มนะครับ วันนี้ นี่ก็รับได้ฟรีทุกวันนะครับ อย่าลืมมารับกันนะครับ ส่วนกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรม บันไดงูนะครับ แต่ตอนนี้น่าจะหมดไปแล้วครับ เพราะว่าคลิปนี้ผมลงช้าไปหน่อยครับ โอเค เรามาดูกิจกรรมอื่นก่อน กิจกรรมนางเงือกนี่ก็ต้องสุ่มได้นางเงือกนะครับ แล้วก็ล็อกอิน7วัน โอเค เราก็ได้ของดีมากเลยครับ ต่อไปเนี่ยเป็นแพ็ค29 บาทนะครับ เราควรซื้อมากเลยครับ แพ็คนี้มันคุ้มมากๆเลยนะครับ ก็ตอนนี้ ผมซื้อไว้ตลอดนะครับ คือใช้เงินแค่29 บาทต่อวันนะครับ29 บาท ขออนุญาตซื้อสักครู่นะครับ โอเค โอ้โห เสียงสวรรค์ เงินเด้งออกจากกระเป๋า ได้200เพชรนะครับ กับ เงินอีก8ชั่วโมง4อันนะครับ เนี่ยครับ พอเราซื้อแล้วครับ เราก็อีก2วันจะมารับได้อีกครั้งครับ เป็น ได้ของรางวัลเพิ่มด้วยนะครับ จาก200เพชรเป็น360เพชรนะครับ แล้วเงินเนี่ย8ชั่วโมงจาก4อันเป็น8อันนะครับ แล้วมันก็จะวนลูปอย่างเงี้ยครับทุกวัน เราก็มารับได้ฟรีอีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยมันเป็น200เพชรบวก4ใบนะครับใบสุ่ม วันนี้ก็เป็น360บวก4ใบ โอเคประมาณนี้ครับ เราสามารถซื้อเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าเรารอดีกว่า โอเค กิจกรรมต่อไปเนี่ยก็การ์ดเดือน ผมก็ซื้อไป2อันเลย ก็รับครับ อัน100อัน300รวมเป็น400เนี่ยครับ การ์ดเดือน ครั้งแรกครับได้300อันนึงได้1,280นะครับ ก็ผลิตวิญญาณแล้วก็ผลิต เงินเพิ่มขึ้น 50% ส่วนนี้เรา กวาดล้างนะครับ กดต่อสู้รวดเร็วได้นะครับ โอเคต่อไปเป็นกิจกรรมปาเป้านะครับ ปาเป้าเนี่ยดีมากนะครับ เดี๋ยวเรามาซื้อกันก่อนนะครับ ลูกเต๋านะครับครั้งแรกฟรีก่อนนะครับ แล้วผมก็จะซื้ออีก2รอบนะครับรอบแรกเนี่ย29 บาทนะครับ ก็ขออนุญาต เติมนิดนึงนะครับ เรียบร้อยครับตังเด้งออกจากกระเป๋าครับ29 บาทครับ ก็ได้ลูกเต๋ามาอันนึงครับ การ์ดสุ่ม2อันกับเพชรครับ ต่อไปเนี่ยดีมากเลยครับ ได้ใบสุ่มทองนะครับและลูกเต๋าได้เงิน ได้เพชร200อันครับในราคา89 บาท อ่ะขออนุญาตอีกรอบนะครับ โอเคเรียบร้อยตังเด้งออกจากกระเป๋า เรามาดูสมุดสุขภาพกันเลยครับ เมื่อกี้ได้ทุกกระป๋อมานะครับตอนนี้มี5ดาว กดเพิ่มดาวไปเลยครับปังโหย พลังขึ้นมา200,000โคตรเยอะนะครับ ตุ๊กกระป๋อ6ดาวพลังขึ้นมา200,000สุดจัด สายใยโอ้โหได้มา3อัน แจ๋วมาก โอเครับทั้งหมดเลย โอเคตาเอ้ย คะแนนขึ้นมาอีก 12,000นะครับ ไป เราไปต่อที่กิจกรรมนะครับ เราไปที่ บันไดงูก่อนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อันดับ 30 เลยนะครับ มีแต้มแค่204นะครับ ที่1แม่งต้อง297เลยนะครับ โอเค เนี่ยครับเรามาใช้เต่าลูกแรกก่อน ลูกแรกเนี่ย ก็สุ่ม 1-6 นะครับ ลูก2เนี่ยสุ่ม 1-6 เหมือนกัน แต่ว่า มันจะคูณ2นะครับ ส่วนลูกแดงเนี่ยเราเลือกได้ครับ 1-6 จะเลือกอะไร เราก็ใช้สีขาวก่อน ลูกแรกได้2แต้มครับ ต่อไปได้5แต้ม โอเค แล้วก็ต่ออีก4แต้ม โอ้โห เด้งเข้า6ครับ เด้งไปอีก6ครั้ง โอเค แจ๋ว ต่อไป ผม เลือกใช้อันสีขาวดีกว่าครับ โอเค ได้3ครับ แล้วมันก็จะสุ่มนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะสุ่มได้อะไรนะครับ โอ้โห ดวงซวยครับ ได้แค่2ครั้งนะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ1 2 3 4 5ผมจะเอาสุ่มนะครับ ผมก็ใช้ลูกเต๋าแดงครับ มันเลือกครั้งได้นะครับ ผมก็เลือกเป็น5ครั้ง มันได้5ออกมา โอเค แล้วเราก็จะสุ่มอีกรอบนะครับ อันนี้จะได้อะไร ได้6โอเค ก็สุ่มไป6ครั้งนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เหลือลูกเต๋าอันเดียวครับ สุ่มคูณ2เราได้เท่าไหร่ก็คูณอีก2นะครับ เราได้2แล้วไปอีก2ครับ ลง4แล้วก็ไปอีก4ครับ โอเค หมดเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้เราอยู่อันดับ13ครับ ด้วยสกอร์245นะครับ โหที่1มัน297เลยครับ ยังห่างไกลนะครับ ไม่เป็นไรครับ เราอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะครับ เนี่ยครับ มันดีตรงที่เมื่อจบแล้วนะครับ เราสามารถได้ตาเช็คนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเด้งมาอยู่อันดับ8แล้วนะครับ ผมได้ตราเช็คเนี่ย800อันเลยนะครับ800อันเลยครับ ย้ำเลยครับ มันเยอะมากนะครับ800อันนะครับ เพื่อได้อันดับ4นะครับ4ถึง10นะครับ จะได้ตาเช็ค800อัน ต่อไปเป็นปลาเป้านะครับ ผมมีธรรมดาอยู่3อัน ก็ปาไปหมดแล้วครับ ชิวๆครับ ปาให้เข้าสีเหลืองนะครับ มันก็จะสุ่ม8อันนะครับ โอเค เริ่มเลย โอ้โห2ชั่วโมง EXP ปั๊บเข้าไป ใบกวาดล้าง อยากได้2อันบนนะครับ เอาอีกที โอ้กวาดล้างอีกครับ โอเค โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็เหลือแค่ ลิงครับ ก็ต้องรอเวลาไปนะครับ ต่อไปเนี่ยก็เป็นบอสเวิลด์นะครับ ตอนนี้ ทุกคนเนี่ยตีมาจนถึงตัวรองสุดท้ายแล้วครับ ได้ 26% แล้วนะครับ เรามาดูขบวนทัพผมก่อนเลยดีกว่าครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใช้ถังซานเป็นตัวหลักนะครับในการจับนะครับ ก็จะมี แท้งตัวเดียวนะครับ แล้วก็เป็นจูชิงครับ ก็เป็นเสี่ยวอู่แล้วก็ถังเทียนนะครับ ผมเล่นดาวตัวเยอะไว้ก่อนนะครับ ไม่ได้เล่นตัวอวยครับ เล่นตัวเยอะดาวเยอะครับ เน้นให้ถังซานจับครับ และอีกทีมหนึ่งเนี่ยเป็นทีมพิษนะครับ มีเสื้อหลงชื่อเฉวียแล้วก็ตุ๊กโปครับ แล้วก็อาหยิน แล้วก็แม่มดสมุทรนะครับ แม่มดสมุทรเนี่ยดีมากเลยครับ ลดเกราะลด damage บอสนะครับ โอเค ดูอันดับผมเนี่ยอยู่อันดับ 4 นะครับ ขึ้นไม่ได้ครับ โอ้โห ที่ 3 เนี่ย พลังเขาเยอะกว่าผมนะครับ อยากขึ้นไปได้ 2,000 เหรียญเลยนะครับ ตาเช็คเนี่ยครับ โอเค ไปลองดูครับ ไอ้บอสเวอร์เนี่ย damage เขาไม่แรงนะครับ แต่ว่า เขาจะถึกมากนะครับ เลือดเขาเยอะมากเลยนะครับ ส่วนมากเขาก็ใช้ทีมพิษนะครับ แล้วก็ โลกปีกปีตรงนะครับ ซึ่งผมตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ ก็จะได้คะแนนน้อยๆหน่อยนะครับ เพราะว่าลูกปีกปีตรงเนี่ย ตีแล้วได้คะแนนเยอะสุด ในทุกตัวละครแล้วนะครับ ในบอสเวิลด์เนี่ยครับ เพราะว่าเขามีเวลาตีครับ แล้วก็เขาจะเปิดเขตแดนทำให้พลังเขาเนี่ยแรงสุดๆไปเลย นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ เราก็จับรัวๆ ก็ใช้ skill รัวๆนะครับ กด auto ไปเลยครับ แล้วก็ช่วยกดบ้างเล็กน้อย บอสก็จะมึนจะติดสถานะรัวๆ เห็นไหมครับเลือดบอสแทบไม่กระดิกเลยนะครับ นี่ขนาดผมพลังแบบ53ล้านนะครับ ตีบอสเวิลด์เลือดลดนิดเดียว น้องนี่ถึกมากครับเลือดเยอะมาก โอ้โหจบไปที่166ล้านนะครับ ได้ตังธรรมดามา 120,000K กับอันติบวกอีก5อัน ผมว่า ก็ดีครับดีกว่าไม่ได้นะ เราก็สามารถซื้อรอบเพิ่มด้วยนะครับ สำหรับคนที่จะไปแข่งกับเขานะครับ แต่ผมเนี่ยพอแค่นี้ดีกว่าคงไปไม่ไหวเพราะว่าพลังเขาเยอะกว่าเรานะครับ แล้วก็กิจกรรมที่ผมว่าไม่ควรพลาดเลยนะครับกิจกรรมทอยเต่านะครับ ในศึกค่ายนะครับ เพราะว่า เราทอยไปเนี่ยเราก็สามารถได้ไอ้พวก จอบนี่นะครับอีเตอร์เนี่ยนะครับ เพื่อไปรับใน ของขวัญในกิจกรรมอีกรอบนะครับเพื่อได้ตาเช็คนะครับ เนี่ยครับผมอยู่ที่1นะครับจะได้หินทิพย์1อันนะครับตอนนี้คะแนน351นะครับ ได้หยกดำชั้นขั้น7นะครับ อีก1อัน คนที่มีทุนทรัพย์พอนะครับก็อย่าลืมมาเล่นนะครับ ผมว่ามันคุ้มนะ ควรเล่นนะครับไม่ควรพลาดนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ก็ จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สำหรับใครที่คิดว่าข้อมูลดีๆที่ผมนำมาให้เนี่ยมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง MiXMP Channel ด้วยนะครับ สำหรับครั้งหน้าเนี่ยจะมีคลิปอะไรดีๆมาให้เพื่อนๆดูนะครับก็อย่าลืม รอติดตามกันนะครับ ถ้าผมว่างๆเนี่ยผมก็จะทำลงให้นะครับ สำหรับวันนี้ครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ